สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ พ่อเฒ่าเพิ่นไปตลาด คนจีนมา เพิ่นบ่ได้เฮ็ดกินมื้อนี้ เพิ่นก็เลย ได้ซื้ออาหารจีนมา มีกุ้ง กุ้งทอด ใส่แป้ง ก็มีไก่ ก็มีไก่หวาน ไก่ส้มหวานอันนี้ ก็มีฮอทดอกอันนี้ฮอทดอก ฮอทดอกใส่ข้าวจี่ ก็มีเพิ่นได้ เพิ่นได้เอ่อไส้ตันหมูมาพี่น้องนี่ ไส้ตันหมู ซำนี้สิบห้าดอลพี่น้องซำนี้ สิบห้าดอล นี่ นี่ ก็เพิ่นขายเอ่อเพิ่น เพิ่นขายแพงพี่น้อง เพิ่นได้ข้าวจี่ ข้าวจี่อันนี้มันอ่ะซีนอ่าเทรายากิ จีน ห้าดอลห้าสิบ อันนี้มันห้าอันนี้มันอ่า แฮม ของคนเวียดเพิ่นเฮ็ด ตัวนี้ ตัวนี้มันแฮมกับหมู สี่ดอลห้าสิบอันนี้ห้าดอลห้าสิบ ก็เพิ่นได้บาร์บีคิว pork มานำบาร์บีคิว บาร์บีคิวหมูมาพร้อม พี่น้องบาร์บีคิวหมู น้อยเดียวหนึ่ง อันนี้บาร์บีคิวหมู
Stop the bed.
บาร์บีคิว บาร์บีคิวหมู ทางนอกไอ้บ้านว่านนิดหนึ่งพี่น้อง ซัมนี้ สิบสองเหรียญพี่น้อง
Because if you don't find your um, controller after this video ends, which is in...
สิบสอง เหรียญ
This is the baby you must watch out. I'll go back to the
อืม
So what? That wouldn't do anything.
เพิ่นได้เป็ดมาพี่น้องเป็ดเป็ดอัง เป็ดอังเพิ่นเฮ็ดพี่น้อง เป็ดพี่น้องตัวหนึ่ง เป็ดอังตัวหนึ่ง สาวห้าเหรียญ เอาไปยังตื่นแล้ว ให้แล้ว ตัวหนึ่งสาวห้าเหรียญเพิ่นตัดให้เรียบร้อยพี่น้อง อ่าก็มีกุ้งอีกกุ้งกุ้งทอด กุ้งทอดนี่บล็อกหนึ่งนี่สิบสิบดอล แท็กยังดอกกับอีเมนสิบเอ็ดสิบสองดอลเนี่ย อันนี้ก็สิบคือกันพี่น้องซ่องอันนี้สาวดอล เงินร้อยสองร้อยได้ก็บ่ได้ยังนะพี่น้อง แพงแพงของ กับเพิ่นได้ ผักมาพี่น้อง ก็ได้อันน่ะเครื่องในไก่ ได้เห็ดเพิ่นอันนี้เพิ่นเอิ้นเห็ดอ่า King Oyster Mushroom เพิ่นเอิ้นห้อย ห้อยใหญ่ เห็ดห้อยใหญ่เพิ่นเอิ้น ภาษาอังกฤษ พี่น้องอันนี้ห้าดอลนี่ ได้มะพร้าวได้มะพร้าวอ่อนพร้อมมะพร้าวอ่อน หน่วยละ บางบอนหน่วยห้าดอลบางบอยบางบอนหน่วยสามบางบอนหน่วยสี่อยู่นี่ อันนี้ ขน้อยไปตลาดนี่ อ่าคนคนอ่าจีนมาทึกหน่อยหนึ่งนี่ หน่วยละสามเหรียญสองหน่วยนี่หกเหรียญ อันนี้ อันนี้เพิ่นไข่เห็ดอันนี้เพิ่นไข่อ่า เห็ดอันนี้เพิ่นไข่อ่าพี่น้องไข่ อันหนึ่ง อันหนึ่งดอนเก้าเก้าประมาณ
Felix?
บางคนก็ขาย
No, I'm not letting you use my controller.
สี่ห้าดอนพี่น้อง นี่ร้านจีนเพิ่นขายถูกหน่อยหนึ่ง สองอันสี่ดอลลาร์ กับได้แครอทนำ แครอทเพิ่นขายเป็นพาว พาวหนึ่งก็ประมาณ เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าเซนเนี่ยพี่น้อง สองพาวก็อีเป็นโลหนึ่ง ก็ได้ มักถั่วงอก ได้มักถั่วงอกมาพร้อม มาไว้เฮ็ดผัดไทยกินเฮ็ดเฟอกิน ได้ผักกาดพี่น้องผักกาด กาดส้ม กับได้มักผักเพิก มักผักเพิกอันนี้ เอามาแกงใส่กระดูกหมูพี่น้องแซ่บๆ เป็นยาเย็นอันนี้ กับได้ มักน้ำพี่น้อง มักน้ำนี่เฮามาแกงกินก็ได้ มักน้ำ แกงกินกับ บ่อยากแกงเขาก็นึ่งกินละลาก็ได้หวานหวานพี่น้องกับมะเขือเขือคนจีนแต่อันนี้มะบ้านเขาเอิ้นมะเขือฮัมมาซ้ำนะประมาณเกือบหกดอลลาร์พี่น้องนี่ซ้ำอันเกือบหกดอลลาร์ยังก็แพงแพงก็ได้ก็ได้หมูสามชั้นมาพร้อมเพราะเท่าบ่เอาไว้ฟรีเซอร์เฮากินเฮามาเฮากินบัดเดียวหมดเฮากินของอ่าของเพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนได้หมูสามชั้นได้เครื่องในไก่เครื่องในไก่แซ่บแซ่บพี่น้องมีตับแล้วก็มีมีตับมีไตมีหยังพร้อมโอเควันนี้มามาเว้าให้คนเมืองนอกฟัง <laughs> Hi friend, today Grandpa he he went to the market. He got a Chinese sandwich or Vietnam sandwich, and he got a pork tuscan, or I don't know what to say this one. And he got a hot dog, hot dog one twenty-five e one twenty-five each, and he have duck, roast duck, roast duck twenty-five dollar for for the whole duck. Roast duck and barbecue pork. No, uh, Tristan, uh, the Tristan, Tuscan, don't know speak English a lot. <laughs> And a sandwich, and a sandwich. And he got a barbecue pork. Got barbecue, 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 barbecue pork. ประมาณ twelve dollar this one. This duck twenty-five, and this one uh five fifty and four fifty, and this one more than ten dollar. Chicken, orange chicken and shrimp fry ten dollar, ten dollar plus tax, maybe more than ten. And he got uh, some pork, some chicken liver, and some some meat put in refrigerator. Okay, so good. This one so good. They fry soft. I like soft. I don't like crunchy. It's so good. Okay.
อีกจักหน่อยพวกเราก็อีกินตำมักหุ่งกับอ่าเป็ดกับไส้กับ กับกุ้งกับพวกนี้ให้หลานกิน พวกหลานจะมักแบบนี้แบบนี้ไอ้จะมักอ่า orange chicken ก็เจ้าอีมักแบบนี้แบบนี้ กุ้งกับอ่าเป็ด เป็ดพวกเขาเจ้าก็บ่กินปานใดพี่น้องเล็กน้อยเขาเจ้าอีมักอ่าบาร์บีคิวเขาเจ้าอีมักบาร์บีคิว pork เด็กน้อย And the mom buy a food uh Chipotle or something over there. I don't know what to say. <laughs> อาหารคนอเมริคนแม็กคนอเมริกานี่แหละอันนี้นี่ก็เพิ่นใส่ข้าวจี่เพิ่นใส่อ่าเอ๊ะเพิ่นใส่อันน่ะฮอทดอกไส้อั่วอยู่ไหนพี่น้อง เด็กน้อยมักกิน Okay, everybody, and thank you so much for watching my video, and uh, we'll see you next time. You guys have a nice day and thank you so much. We'll see you later.
Nico.
โอเคพี่น้อง
That is use your My controller. Okay, and
มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลาย
you let you use his
ก็ มีพ่อเฒ่าเพิ่นไปตลาดมาเพิ่นได้ของมามา
controller? Whenever
โชว์ให้ เบิ่ง
when your controller is broken.
อยู่บ้านเฮากับอยู่เมืองนอก ของกินต่างกันแพงเนาะพี่น้องเนาะดังนั้นก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆที่ผู้ใดเข้ามาเบิ่งขอให้มีโชคมีลาภเด้ออยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้มีโชคมีลาภตลอดไป ซื้อไข่ก็ให้ได้ให้มั่นไข่น้อยก็ให้ได้หลายเงินลังมาไล่มาเงินลังมาไล่มาพี่น้อง <laughs> ขอขอขอบใจ สมองบ่ดีปานใดเว้าลบหน้าลบหนังพี่น้องเอ้ยหลังจากนั้นพวกเราก็มาตำมะฮุงกินกับ กินกับเป็ดกินกับอ่ากับเป็ดกับซีนที่เราซื้อมานี่แหละพี่น้องโอเคขอบขอบขอขอบใจบายพบกันในพบกันในโอกาสหน้าเด้อบาย
Joey!